สวัสดีครับหนูๆ วันนี้พี่จะมาเล่าประสบการณ์ทำบาร์โฮสครั้งแรกกันนะครับผมเป็นบาร์แบบบาร์โฮสเล็กๆนะครับผมที่กูโดนโกงแบบแม่งโคตรเจ็บอะผมบอกเลยว่าเพราะว่าการที่ผมโดนโกงครั้งเนี้ยคือกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับอะครับผมก็เบ็ดเสร็จประมาณ 20K ที่ผมโดนโกงไปก็เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับผมวันแรกนะครับผมที่ผมจะการที่ผมจะเข้าไปทำบาร์โฮสได้เนี่ยผมก็คิดก่อนว่าทำงานอะไรดีว่าผมก็เดินเตะฝุ่นไปประมาณวัน2วันนะครับผมก็แบบคิดไม่ออกว่าจะต้องทำงานอะไรดีเพราะว่าตอนนั้นอายุก็แบบแม่งไม่ตันอ่ะทุกคนมันตันอ่ะมันเข้าใจไหมแบบมันตันอ่ะทุกคนทีนี้ผมก็เข้าไป Facebook เลื่อนเล่นๆเลยครับทีนี้ขึ้นมาเลยเหมือนแบบระบบอัลกอริทึมของ Facebook เนี่ยมันจะให้ผมมาตรงรับสมัครคนทำบาร์โฮสเงินดีเงินดีเงินดีโอ้โหผมตาลุกวาวทุกคนผมทักไปเลยอยากติดต่อการทำบาร์โฮสครับผมต้องทำอะไรบ้างครับอยู่แถวไหนครับเขาตอบมาเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งรูปหน้าตามานะคะต้องทำตามนี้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 
ผมก็ไปเลยครับทีนี้แม่งไม่มีรถทุกคนผมเพิ่งมาอยู่กรุงเทพไงโทรหาเลยเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับผมจะเรียกมันชื่อ AA แล้วกันผมโทรไปโหลเอเพื่อนไปส่งกูหน่อยดิไหนวะดินแดงแล้วผมอยู่สมุทรปราการนะทุกคนตีรถไปดินแดง1ชั่วโมงอะครับคืออ่ะแวะคัน100เพื่อนผมยิ้มแฉ่งเลยทีนี้ผมก็ขึ้นไปนะทุกคนก็สมัครทีนี้ก็แบบว่าเฮ้ยจะเริ่มงานวันไหนอะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็ยังไม่พร้อมไงทุกคนผมยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเพราะว่าผมไปเห็นทีเด็ดอะไรมาเลยไหมทุกคนการทำบาร์โฮสแม่งต้องดื่มด้วยดื่มมันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่นี่แบบดื่มบนฟอร์ทุกคนเคยเห็นไหมที่เขายกกันแบบบนฟอร์แบบหนึ่งสองสามสี่แบบดื่มสดๆแบบ pure ๆทุกคนโอ้โหใครไหวล่ะทีเนี้ยผมก็พี่ครับโซจูได้ไหมครับไม่ได้ค่ะน้องต้องกิน pure เท่านั้นผมตายห่าเลยทุกคนทีนี้ตอนนั้นนะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเริ่มงานวันที่1นะครับกลับมาบ้านผมศึกษาหาความรู้เลยทุกคนแบบโอ้โหผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะผมต้องซ้อมคอทีนี้ผมนัดกับพี่ชายผมเลยพี่พาผมไปซ้อมคอหน่อยทีนี้ครับเข้าร้านเหล้ามาผมยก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 แบบคุณเห็นไหมว่าแบบเหมือนคนหิวเหล้าหิวยาเหมือนคนติดยาทุกคนแบบคนแก่เลยแบบมาอีกมาอีกเนี่ยพี่ผมแบบมึงจะไปทำจริงๆเหรอวะมึงจะไหวหรือเปล่าเนี่ยจบวันนั้นครับภาพตัดตื่นมาอีกทีนึงอยู่บนที่นอนแล้วครับผมเป็นไงล่ะทุกคนทุกคนบอกผมว่าช่วยกันหามช่วยกันอะไรอ้วกใส่หลังพี่ผมอีกโอ้โหแต่ผมก็ขอบคุณครับพี่ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเถอะทุกคนผมได้ไปทำงานแล้วนะครับทุกคนก็คือทำบาร์โฮสบาร์โฮสเนี่ยเงื่อนไขที่มันจะได้เงินเนี่ยครับทุกคนก็คือต้องมีดื่มมีดื่มก็ต้องหาลูกค้าและดื่มมาจากไหนลูกค้าโอนให้หรือว่าลูกค้ามาหน้าร้านแล้วเลือกเราโคตรเปิดประสบการณ์นะทุกคนผมได้แต่งหน้าได้เซ็ตผมอะแบบเซ็ตผมทรงมังกรนะทุกคนเฟี้ยวไหมล่ะแล้วทีเนี้ยทุกคนผมได้ประมาณ2ดื่ม2ดื่มประมาณ500นิดๆนึงดื่มมันจะประมาณ275บาทเข้าร้าน75บาทแล้วผมจะได้200การที่เราจะได้เงินเราต้องทำประมาณแท็กหนึ่งก็คือ15วันนะทุกคนทีนี้ผมก็ทำไปก็สนุกดีนะทุกคนก็ entertain อะไรเงี้ยผมก็แบบ entertain ชอบมากงาน entertain แล้วได้กินเหล้าได้แบบโอ้ยแล้วยิ่งมีสาวๆสวยๆนี่หวานเจี๊ยบอะผมบอกเลยมีความสุขทุกคนแล้วทีนี้จบแท็กไป15วันมาแล้วทุกคนเงินออกแล้วผมได้ทั้งหมด 118 ดื่ม ตีไปกลมๆว่าประมาณ 18,000 20,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าหักอะไรก็เหลือประมาณ 18,000 อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยิ้มยิ้มมาก แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นขาลงของบาร์โฮสร้านที่ผมทำอยู่ผมจะไม่บอกว่าร้านไหนทุกคนแต่เป็นย่านห้วยขวางนะครับ ตอนนี้น่าจะปิดไปนะก็ปิดรุ่นผมนี่แหละก็งอเหมือนทุกคนก็ตอนนั้นเป็นแบบเขาก็บอกให้หาลูกค้ามาทีนี้ถึง 15 วันหรือปกติมันจะออกประมาณวันที่ 20นะทุกคน ทีนี้ผมก็ไปเรื่อยๆ โดนผัดไปเรื่อยๆเขาค่อยๆผัดผมไปเรื่อยๆ21ก็แล้ว2ก็แล้ว23ก็แล้ว จนกูแก่กูยังไม่ได้ตังค์สักบาทอะทุกคน แล้วทีนี้ผมก็แบบแม่งไม่ไหวแล้วว่ะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยต้องไปหาร้านอื่นนะทุกคนก็ระหว่างผมไปทำร้านอื่น ผมก็ไปทำรอได้ประมาณโอ้จนจบแท็กอะผมยังไม่ได้เลยทุกคน และปัจจุบันนะผมก็เพิ่งมารู้ข่าวว่าร้านปิดไปแล้ว ทุกคนในร้านที่ทำกับผม หรือว่าพี่ๆน้องๆหรือว่ารวมถึงดีเจช่างแต่งหน้าโดนโกงหมดเลยทุกคน ไม่ได้ตังค์กันสักคนโหเจ็บไหมล่ะผมเนี่ยโดนยอดถือว่ายอดน้อยนะทุกคน100ดื่มนี่ถือว่ายอดน้อยนะเพราะว่าอย่างดีเจเนี่ยประมาณ 80,000 บาท จ้างแต่งหน้าประมาณ 50,000 บาท แล้วก็มีรุ่นน้องผมอีกคนหนึ่งเป็นตัวท็อปประมาณ 50,000 กว่าบาท รวมตัวกันไปฟ้องกรมแรงงาน ฟ้องแล้วทุกคนทุกวันนี้ข่าวเงียบกริบไม่มีการติดต่อกลับมา มันก็เป็นประสบการณ์นะทุกคน แต่ก็ทีเนี้ยผมก็ทำอะไรไม่ได้อะมันก็เขารุ่นใหญ่รุ่นโตน่าจะมีแบ็คอ้วนๆคอยคุมอยู่นะ เหมือนหัวแบบตำรวจโลนๆอะไรเงี้ยทุกคน แต่ตอนนี้เขาก็เปิดร้านหมูกระทะไปแล้ว ผมไม่บอกร้านไหนนะครับ ก็ลอง search ดูหมูกระทะใกล้ๆอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมขอไม่ใบ้นะ เดี๋ยวโดนฟ้อง ก็เป็นประสบการณ์มาโฮสของผมนะทุกคน ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ใครอยากให้ผมทำคลิปต่อไปก็ขอบคุณด้วยนะครับผม ขอบคุณใคร ขอบคุณผมนะครับผม ขอบคุณครับ จุ๊บๆ